รายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนสะอาด มีบรรยากาศการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโนนม่วง โรงเรียนบ้านโนนม่วง ตั้งอยู่บ้านโนนม่วงโคกใหญ่ ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง จัดการศึกษาภาคบังคับ ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นางสาวสวลักษณ์ประสานศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน สุโขปัญญปฏิลาโภ ผู้มีปัญญาย่อมเกิดสุข เอกลักษณ์ของโรงเรียน งามภูมิทัศน์ งามจรรยา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม อยู่อย่างพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี มีสุขภาพอนามัยที่ดี รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น สร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด คิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่ทนและอายต่อการทุจริต ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อความเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลกสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และมีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านโนนม่วง มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบแปด คน กิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะของโรงเรียนบ้านโนนม่วง ที่ส่งผลต่อการพัฒนาสู่มาตรฐาน โรงเรียนสะอาด มีบรรยากาศการเรียนรู้ มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านจุดเน้น มีการประชุมวางแผนเพื่อกำหนดทิศทางพัฒนาความสะอาดและสภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีการกำหนดจุดเน้น เป้าหมายการพัฒนาความสะอาดและสภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีแผนงาน โครงการที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนาสภาพแวดล้อม กำหนดผู้รับผิดชอบ หรือมอบหมายผู้รับผิดชอบในการดำเนินกิจกรรม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชน ให้การส่งเสริมสนับสนุน ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานโรงเรียน มีนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนความสำเร็จอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม สอง ด้านความสะอาดบริเวณอาคารสถานที่ จัดบริเวณโรงเรียนให้อยู่ในสภาพสะอาดเป็นระเบียบ ได้แก่ บริเวณรั้ว ประตู ทางเดิน สนามกีฬา สนามเด็กเล่น โต๊ะเก้าอี้ ที่นั่งกลางแจ้งใต้ร่มไม้ และส่วนต่างๆ จัดอาคารเรียนและอาคารประกอบให้มีความสะอาดปลอดภัย ได้แก่ อาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร สถานที่รับประทานอาหารกลางวัน จัดห้องปฏิบัติการและห้องกิจกรรมให้เป็นระเบียบสวยงาม จัดบริเวณหน้าเสาธงให้อยู่ในสภาพสะอาด ปลอดภัย สวยงาม มีการประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อสนับสนุนความสำเร็จอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม สาม ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน จัดบริเวณรับผิดชอบสำหรับนักเรียน เพื่อให้มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการรักษาความสะอาด มีเวรประจำวัน และกำหนดเขตรับผิดชอบที่ชัดเจน จัดบริเวณห้องน้ำ ห้องสุขาของครูและนักเรียน ให้มีความสะอาดปลอดภัย เรียบร้อย สวยงาม มีการดูแลอย่างรอบคอบจากคณะกรรมการสภานักเรียน จัดให้มีที่ทิ้งขยะ จัดเก็บและคัดแยกขยะ มีการแยกขวดน้ำ ขวดพลาสติก เพื่อนำไปขายและนำเงินมาพัฒนาห้องเรียน มีอุปกรณ์ดับเพลิง และถังดับเพลิงเพื่ออำนวยความสะดวกพร้อมใช้งาน มีอ่างล้างมือหรือก๊อกน้ำเพื่อทำความสะอาด มีระบบระบายน้ำไม่ให้มีแหล่งน้ำขัง อุปกรณ์ไฟฟ้าในโรงเรียนมีความปลอดภัย มีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ มีการกำหนดมาตรการความปลอดภัย ทั้งร่างกายและจิตใจ ตามสภาพบริบทของโรงเรียน มีมาตรการรักษาความปลอดภัย เอ็ม โอ อี เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการเรียน โรงเรียนมีนวัตกรรม แนวทาง เพื่อสนับสนุนความสำเร็จอย่างชัดเจน เป็นรูปธรรม เชิงประจักษ์ มีความยั่งยืน สามารถเป็นแบบอย่างได้ สี่ ด้านการจัดการห้องเรียน พื้นห้องได้รับการดูแลรักษาความสะอาดเหมาะสม มีการจัดป้ายนิเทศแสดงข้อมูลข่าวสารความรู้ตามเหตุการณ์ทันสมัย ป้ายสถิติจำนวนนักเรียนเป็นปัจจุบัน ผนังรอบห้องสะอาด ปราศจากรอยฉีกขาดหรือใยแมงมุม มีการจัดเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ในการทำความสะอาดของนักเรียนเป็นสัดส่วน แสงสว่างเพียงพอ ประตูหน้าต่าง มีความมั่นคง มีอากาศถ่ายเทสะดวก จัดที่นั่งเหมาะสมตามกิจกรรมการเรียนรู้ ห้องเรียนมีความพร้อม ดึงดูดใจ และสร้างแรงบันดาลใจแก่นักเรียน มีแหล่งเรียนรู้ และมีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของนักเรียน ตามบริบทของโรงเรียน มีการดำเนินการประเมินความพึงพอใจจากนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีนวัตกรรม แนวทาง เพื่อสนับสนุนความสำเร็จอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมเชิงประจักษ์ มีความยั่งยืน สามารถเป็นแบบอย่างได้